สวัสดีค่ะทุกคน เอ้าทำไมซ้อนตัว มาเปิด โอ้ย คนเยอะจริงๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับช่องมายเมโลดี้แล้วเย้ <coughs> เสียงแหบจัง วันนี้นะคะเรามาอยู่ใน map Teddy Bear กันเองค่ะ เย้ เอ้า ฉันจะไม่อยาก ได้อันนี้ค่ะเรามาอยู่ใน map Teddy Bear กันนะคะ วันนี้เนี่ย เรานะคะจะมา เล่น map Tower Teddy Tower กันเองค่ะ อันนี้เราหลุดมาอยู่ในไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ อุ้ยตรงนี้มีอุ้ย อุ้ยดีสิแบบนี้ก็ดีเลยนะคะอ่ะแต่เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะโอ้ยอันนี้โอ้ยอะไรเนี่ย ว้ายตกง่าย เปิดมาก็เริ่มยากแล้ว โอ้ย ใช้นี่ดีกว่า เป็นไงเอาตก ว้าย อันนี้นะคะจะเป็นแบบโอ้ พอมันอันง่ายๆเราก็กระโดดธรรมดาค่ะ อันยากๆเราก็เอ้า งั้นเราก็กระโดดโกงขึ้นไปเลยละกันฉันไม่รอแล้วโอ้มันขึ้นยังไง โอ้ย หัวโหม่งพอดี โอเค ขึ้นมาแล้วโอ้ยเลือดลดเลือดลด เราจะไปค่ะซึ่งเสียงเพลงเนี่ยก็จะเป็น เสียงเพลงกล่อมเด็ก นั่นคือเสียงเพลงกล่อมเด็กโอ้ย โอ้ my god ทำไมอยู่ตรงนี้ได้แล้ว No โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาอยู่จุดเกิดแล้วค่ะเย้ เรามาเลือกด่านกันดีกว่าอุ้ย ว้าวสายรุ้ง อุ้ยใช้ไม่ได้อันนี้ใช้ได้ไปเริ่มโอ๊ย มาค่ะอันนี้ก็เป็นด่านกระโดดแบบง่ายๆเนาะเมื่อกี้มีเบคอนมาเล่นด้วย มีคนอยู่ไหมอุ้ยมีคนอยู่นะคะ แล้วก็ วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งอันนี้อะไรจัง เป็นไงอ๋อ เรากระโดดข้ามมาเลยค่ะเราไม่กลัวนะคะเราไม่กลัว เริ่มค่ะวู้ วิ เราห้ามโดนนะคะ วู้ง่ายจัง รู้สึกว่าเราต้องใช้ตัวนี้ อุ้ยมันยากอ่ะ มันต้องวิ่งให้ตรงเส้นโอเค อย่าตกนะอุ้ย นั่นไงไม่ตกก็คือไม่ตกโอ้ย อุ้ยเราสามารถโผล่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย ง่ายดายง่าย ได้ เราสามารถขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมรู้สึกว่าน่าจะขึ้นได้ อุ้ยเย้ขึ้นมาได้ด้วยอันนี้คือโกงมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีไอ้เจ้านี่เนี่ยคือเราก็สามารถตุยนะคะ โอเคค่ะเราจะไม่ใช้แล้วอุ้ยรถอุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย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  เฮ้ยทำไม่ได้แล้ว โอ้โห ข้ามเลยอุ๊ยว้าย โอเคครับรอดอยู่ ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะแต่ว่าเราก็สามารถโกงได้ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่สีเขียวแล้วอะ เรามาไกลเหมือนกันแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนคนเนี่ย ข้างล่างนะคะก็ยังอยู่สีชมพูกันอยู่เลย อันนี้ต้องกระโดดไปใช่ไหม เอ๊ะก็ง่าย ง่าย ว้าว ฉันเกือบไปแล้วไง เราไปทางนี้กันดีกว่าค่ะ อันนี้เราต้องโดดอุ้ยเรามาชั้นสีฟ้าแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็นชั้นสีม่วงแล้วก็เป็นจุด checkpoint ค่ะ เปลี่ยนมัน ชึบ ดวงจันทร์ อันนี้แบบดาบสวยมากเลยอุ้ยเกือบตกอุ้ย ไม่ชอบอันนี้กลับไปก็ โอ้โห หล่นมา แง่หนูตกอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถไปได้เราจะเป็นแบบ ไม่เกรงกลัว ผมเนี่ยจะทำให้สุดสามารถเลยครับ เราจะไม่รีรอแล้วค่ะ ถึงชั้นสีเขียวแล้ว เริ่มโอ๊ย เริ่ม เราตกก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้นะคะเราจะไม่ใช่ค่ะเพราะว่าอุ๊ย อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราโดดพลาดเนี่ยก็จะตกไปเลยนะคะ โอเค รู้สึกว่าคนเนี่ยเขาจะไปอยู่ด้านล่างนะคะอ๋อนี่อยู่ตรงนี้ด้วย เรามาอยู่ชั้นตรงนี้แล้วค่ะ โอเค นี่เราจะกระโดดธรรมดาแล้วกัน <coughs> เย้เราได้มาอยู่ตรงนี้แล้ว ไอ้ เฮ้ย ชึบโอเค อู้ ชนะแล้ว อุ๊ยตก <laughs> เริ่มใหม่ค่ะ มาอยู่ชั้นสีม่วงแล้วว้า อุ้ย อันนี้โยกแย่เอ๋ยเหรอ คัพเค้กอยากกิน อุ้ย Oh my god แพ้อีกแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะตกตลอดเลย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไปต่ออี ไปต่อ EP 2ค่ะ บ๊ายบาย